ดูทุกคน Christmas tree แม่ให้แต่ง Christmas tree
ตกแต่งต้นคริสต์มาส
ตกแต่ง ใส่อันนี้แล้วทุกคน นี่แต่ว่าตอนนี้จะใส่ดาว ดาว
ใส่ทีหลังสิอันนี้ยังไม่ได้ใส่เลย
เอา lys มา
ไฟ ต่างๆ
ใส่ lys ก่อนก็ได้ ใส่ไฟก่อนก็ได้ทุกคน
ต้องใส่ไฟก่อนแล้วค่อยติดดาวทีหลัง
ครับ Håper det ikke sitter fast som forrige år, mamma.
Vad menar du?
Förra gången det sitter ju fast med varandra.
Nej. อันไหนเอามาดูก่อนดิ สีอะไรทุกคนถามทุกคนสิ ทุกคนชอบสีอะไร
สีเงินและสีเงินและสีทอง
สีอะไรดี แล้วแต่เลย สีทองมันจะใหญ่กว่านะ
Ja, det var ni kanske var
ไหนดูโม ได้ไหม จะอยู่ปะ เอียง มันเอียงมาฝั่งนี้อะฝั่งนู้นนะลูก โอเค โอเค ก็ <laughs> ประดับดาวประดับต้นคริสต์มาสเลยทุกคน
คริสต์มาส
ก็จัดไปทีละนิดจ้ะ ปีนี้รู้สึกไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ก็เลยขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจสักนิดหนึ่งทุกคน
ทุกคน พา ทุกคนไปข้างนอก
พาทุกคนไปข้างนอก
ครับ
ทุกคนอยากไปไหมอากาศแบบเนี้ย
อากาศไม่สวยทุกคน
แต่ว่าไม่หนาวนะ
ครับแต่ว่าอากาศไม่สวย
อากาศไม่สวย อากาศดู
ครับ
เย็นเยือกแต่จริงๆวันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
อืม
ก็เดิน
ไม่หนาวทุกคน
ไม่หนาวครับหยอง
อืม ใกล้จะถึงทุกคน
ถึงไหน
แกรนบี
ไปแกรนบีอีกแล้วไปห้างแกรนบี
ครับ ไปครั้งแรกทุกคน
ครั้งแรก
บอก
ครั้งแรกของวันนี้
<laughs> ดูทุกคนไม่สวย <gasps> ลิจี้มา
ลิ้นจี
อาลินจี
ก็ลิชี่นะถูกแล้ว
โอ้หนาวเด้อ
ถึงแล้วแป๊บเดียวเอง
ถึงแล้ว แม่มันเลื่อนตรงนี้
ลื่น
ครับ ปังปัง
อะไรอ่ะ
นี่ของขวัญทุกคน
ของขวัญ
อาทิตย์ละหนึ่งทุกคน ถ้าแอมใช่กัน
จัดโต๊ะอันนี้ด้วยจ้ะก็ จัดไปวันปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นกับคริสต์มาสเท่าไหร่ทุกคน แต่ของขวัญให้ลูกๆก็ต้องหา ใครได้อะไรเดี๋ยวค่อยเอามาวางแล้วกัน อย่างละนิดละหน่อยไปนั่นแหละ
ทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนไปข้างนอก ไปห้างทุกคน เหนื่อยมาก มากทุกคน
เดินกี่ชั่วโมงในห้าง
ประมาณ5 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
4 โมงครึ่งใน4 ชั่วโมงครึ่ง
ไปหาไอ้ของขวัญคริสต์มาส
ครับ
ไปกับอเล็ก2 คน ตายบ่
ไปครับ
<laughs>
แต่ว่าต้องกินข้าวทุกคน
กลับมากินข้าว
ครับ
คนเยอะคนไปซื้อของขวัญคริสต์มาสเยอะเนาะ
อือฮึ
เราก็เดินอยู่ในนั้นอยู่น่ะ
คนเยอะมากทุกคนเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เนาะเข้าร้านหนึ่งต้องต่อคิวอะ
เนาะ
เพื่อจะดูของอะ
แล้วก็ต้องเอาอันนี้ทุกคนต้องเอากระดาษมันเขียน number
ไอคิว ต้องต่อคิวแล้วก็เอา
แล้วก็ผมมี number 52แล้วก็มันมา ได้ยินหนึ่งคนบอกอ๋อ number 52แล้วก็หนึ่งคนมาผม
ไอ้คนนั้นคือหยุกเซอร์นะขี้โกงนะเพราะว่าเขาไม่เอาบัตรคิว
ครับ ครับ
เขาเดินตัดหน้าอเล็กไปเลยอเล็กเบอร์52เขาเรียกเบอร์52อเล็กยืนอยู่เฉยๆจริงๆก็อเล็กกำลังจะไปนั่นแหละอีผู้หญิงนั้นตัดหน้าเฉยอเล็กก็ให้เขาไป
ครับ จริงๆผมจะเอาผมทำอย่างนี้แล้ว
ดึงเหรอ ดึงผมผู้หญิงคนนั้นเหรอ
คัสเตอร์บอกอย่างนี้ ครับทุกคน
ไม่น่ารักเนาะ
ครับแล้วก็บอก number 53แล้วผมบอกผมมี 52ก็บอกอ๋อไม่จะผมจะไม่กระโดดเอาจะฮอปบันได
52ยังไม่ได้เลย อ๋อเขาพูดเหรอเออ
ครับ ก็ครับ
เออ โอเควันนี้จะทำอะไรกิน
อันนี้จะทำพาสต้าเนื้อทุกคน
เหรอ
แล้วก็แม่จะทำ ผัดนั่นไม่ใช่ผัดมาม่าต้มมาม่าใส่ปลากระป๋อง
โอ้บรอกโคลี่แม่เอาออกมาเลยเดี๋ยวแม่จะทำไอ้นี่เออเห็นไหมลืมบรอกโคลี่แม่จะใส่บรอกโคลี่แม่ชอบกินโอเคทุกคนเป็นพาสต้าเนื้อเนาะเคยเห็นแล้วเนาะถามว่าแม่สีตายบ่
ครับ
ผัดแบบนี้ไม่เท่าไหร่จ้ะถ้าเอาเนื้อไปผัดนี่คือกลิ่นไม่แรงเนาะเดี๋ยวจะบอกทุกคนก่อนแต่ถ้าเป็นพวกบาร์บีคิวหรือสเต็กเนี่ยแม่ไม่ไหวแน่ๆแม่จะตายให้ได้เลยทุกคนเนื้อเนาะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวไปทำกันจ้า
พาสต้าใส่ลงไปทุกคนตอนนี้ใส่น้ำมันลงไปเพราะว่าจะผัดหัวหอมแดงทุกคน
ไหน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 ไม่ได้
กระเทียมแม่นะ
ไหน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 อเล็กผิดแล้ว
เห็ดแม่นะเห็ดทุกคน
ผัดเห็ดจ้ะทุกคน
แต่ผมถาม
ไปเปิดหน้าต่างหน่อย
เดี๋ยว
เปิดหน้าต่างด้วยแล้วก็เปิดไอ้นี่ประตูบาคองด้วยลูก ผัดเห็ดก่อนจ้าเป็นเห็ดแชมปิญยองเนาะ อ่ะ
Alltså varför det luktar rått? Det stinker prutt.
หืม
Det luktar prutt där ute.
ก็เวลาเราทำอาหารเราไม่ได้เปิดกระจกไปก็เปิดกระจกไม่ได้แล้วมันก็อาหารมันไปกองอยู่ที่ ระเบียงบ้านมันเปิดกระจกออกไปไม่ได้มันก็เหม็น เข้าใจหรือเปล่า
แต่ไม่ต้องเหม็นขนาดนั้น
โอเคได้แค่นี้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราพักเห็ดไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะผัดอย่างอื่นต่อจ้าอเล็กต้องผัดเนื้อ
เนื้อทุกคน
ใส่เนื้อลงไป
ใส่เนื้อลงไปทุกคนเนื้อแบบนี้
ใส่เกลือกับพริกไทยลงไป
No.
ใส่ได้
เกลือทุกคน พริกไทย
ไทยดำ
พริกไทยดำทุกคน ไม่ต้องไกลไหม ไม่ต้องไกล นี่ทุกคน คนไปเรื่อยๆ ผัดได้แล้วครับทุกคน จะเอาออกแล้วก็จะผัด หัวหอมแดงกับกระเทียมทุกคน เดี๋ยวนี้ทุกคน ใส่น้ำมัน ผัดหัวหอมแดงลงไป ผัดหัวหอมแดง
อันนี้ใช้ไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวไหม้ต้องให้มันสุก
ก่อนถ้าผัดเนื้อก่อนหัวหอมจะได้รสชาติเนื้อ ต้องได้แบบนี้ทุกคน ต้องใจไหม เราก็จะคนพาสต้าทุกคน
ลดไฟลงเลยค่ะ ได้ยัง
ไม่ ถ้าแซงไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ได้แล้วทุกคนหัวหอมแดง
เอาแบบนี้เหรอเอาอีกนิดนึงไง
ครับ เอาอีกนิดนึงทุกคน
อีกนิดนึง
เอามา
อันไหนจะได้อันไหนไม่ได้อันนี้ได้ยัง
ยังไม่ได้ครับ หัวหอมแดงได้แล้วครับทุกคนก็ใส่ กระเทียมลงไป
ผัดกระเทียมให้หอมก่อน
ครับ
โอเค เดี๋ยวอเล็กใส่ครีมลงไปอย่าใส่หมดนะอย่าเพิ่งใส่หมดอ่ะ ใส่เกือบหมด ใส่ลงไปเลย เกือบหมด เอาไว้ก่อน ใส่เห็ดที่เราผัด
ก็ใส่เห็ด ที่เราผัดใส่น้ำด้วยทุกคน
ใส่หมดนั่นแหละ รสชาติเห็ดมันอยู่ในมันก็ออกมาในน้ำ
ครับแล้วก็ตามัน ไหล ตามันกรอบจนมาก
ฮะ
ตามันกรอบแต่ร้องไห้ทุกคน
น้ำตาไหล
ครับ
ตามันโกรธได้อีกแล้ว
แล้วก็ เหนือทุกคนใส่น้ำด้วยได้รสชาติ
ได้รสชาติเนื้อ
ครับ ไม่ต้องใส่จานทุกคน
เทลงไปเลย
ครับ ทำไมต้องทำยากทุกคน
ตัวเองนั่นแหละ
แล้วก็คน
ให้มันเดือด
ครับ
ตอนนี้ปรุงรสได้เลยอเล็กใส่เกลือนิดหน่อยใส่พริกไทย แล้วก็
ออริกาโน
ไม่ใช่
ทิมยันไงแม่นะ เอาผิดทุกคนเอาวันนี้ทุกคน
ทิมนะ
หรือ
ใส่อีกครับ พอครับ เอาไปทำไมครับตรงนั้น
ไม่รู้ก็ใส่ พริกไทย
ไทยดำ
อันนี้ใส่แล้วเดี๋ยวใส่อีกทุกคน นี่ทุกคน ก็ใส่ทิมยัน อย่างนี้ทุกคน ก็คน
ไปชิมไอ้นั้นพาสต้า
Jag tror det är färdigt mamma.
ชิมดูก่อน
ได้แล้วไหม
อย่าให้มันนิ่มมาก
เนื้อก็ได้แล้วครับทุกคนมันสุกแล้วก็ใส่พาสต้าที่ต้มไว้
เทเลย
ผมชอบทำอะไรช้าๆคลุกแบบนี้
ได้จับกระทะให้
นี่ครับ
ใส่ชีสลงไป
ตอนผมอยู่ในครัวทุกคนมันจะเวียนวนนิดหนึ่ง
จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะผักชีฝรั่งทุกคน
อยากมีสี
อยากมีสี
ทุกคน น่ากิน ลองนิดนึง แม่คำว่า ก็ได้แล้วทุกคน
ไอ้หยองปิดไฟเลยลูกแล้วตั้งให้มันเดี๋ยวแม่ทำอาหารของแม่ก่อนเสร็จแล้วทุกคนพาสต้าเนื้อ
พาสต้าเนื้อ
ถ้าทำนิดเดียวทำไมมัน
แต่มัน double นิดเดียว ไม่ใช่ double นิดเดียว
double เยอะ
ย่อ double เยอะ
อะไรไอ้ผักชีนะเอาไปไหนแล้ว
บรูชผักชี
What?
Varför här?
ทุกคน
นี่
เนื้อมันอยู่ตรงนี้ จริงๆกลับมาถึงบ้านก่อนแม่แทนที่จะทำกับข้าวรอแม่ได้เนี่ยแมท
I didn't know what we were eating today.
Lugn.
ก็หัดทำสิลูก
Du visste visst, bro.
Jag visste inte.
ทุกคนใครจะเติมก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะทุกคนเหลืออีกถ้วยหนึ่งพอดีอ่ะ
Jag kan ta.
จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นี่จ้ะ
ต้องใส่ มันแซ่บอีหลี
ชอบเหรอ
นี่ทุกคนนะคะเนียนพาสต้าเนื้อทุกคน
หอม
อันวันนี้แมตตี้อเล็กโชว์ฝีมือ
แต่ว่าจริงๆก็ประมาณ
แม่ช่วย <laughs> อ่ะป้ากิน ส่วนของแม่ต้มมาม่าใส่ปลากระป๋อง
Det
แล้วก็ใส่ไข่ด้วยจ้ะอันนี้ถามว่ามาม่ากี่ห่อมาม่าห่อเดียวเองทุกคนจ้ะแต่ว่าเหมือนเยอะเนาะเพราะมีผักมีอะไรด้วยจ้ะมาม่าห่อเดียวเองจ้ะ <laughs> ใส่ไข่2 ฟองกินไปจ้ะกินมื้อค่ำจ้ะทุกคนวันอาทิตย์ฝนก็ตก
Vem var mamma två skedar?
Jag?
เผื่อใครจะชิมกับแม่
Ja, jag.
Nej, jag! Det är jag som har gjort. Inte meningen. Tack Susanne.
จริงๆต้องไปเอาถ้วยมาไม่ เป็นไร
Kan hända etterpå.
ทานมื้อค่ำกันจ้าทุกคน
กินได้ทุกคน
อร่อยเหมือนแม่ทำหรือเปล่า
อืม
ต้องให้แมทเป็นคนพูด
อืม
อร่อยเหมือนแม่ทำไหม
อืม
อันนี้อเล็กทำ
อืมแซ่บ
แซ่บเหมือนแม่ทำเลยดีมากอเล็ก <laughs>
อืมเป็นอาหารที่แมทธิวชอบ
ชอบอาหารนี้เหรอ
เป็นพาสต้าที่แมทธิวชอบ
เหรอ
อืม
นี่ของแม่จะกินทั้งหม้อนี่แหละทุกคนขี้เกียจล้างจาน
ส่วนอันนี้มันจะมีเอ็นทุกคน
มีเอ็นด้วยเหรอมันจะเหนียวนิดนึง
เอ็น บางที่เอ็นเคี้ยวไม่ได้
เคี้ยวไม่ได้ <laughs> ซื้อเนื้อถูกอย่างนี้แหละต้องซื้อเนื้อแพงๆมันถึงจะนุ่ม ใช่ไหม
เยอะ
อืมอืม Öppet. Alltså herregud.
เถียงกันดี
Det var för gott.
Han skämde ut sig live.
Så att ögonen inte börjar filma sen.
ฮะลุน อร่อยมากทุกคน แต่ว่าตอนแม่ทำมันจะมีรสชาติอีกนิดหนึ่ง
ตอนแม่ทำแม่จะมีรสชาติอีกนิดนึงแม่ก็ให้ชิมตั้ง3 รอบแล้วไงว่าจะเอารสชาติไหน
นี่แม่จะมีรสชาติเนื้ออีกนิดหนึ่ง
ของแม่เหรอ
Ja, nå det var litt sånn mindre nösmak. Eller hur, Boro? Jaha, det bara jag men jag vet att mamma. Han vet inte mamma. Kan man laga så vet man mer. ต้องรู้ว่าผมพูดอะไรทุกคน
ผมรู้ว่าผมพูดอะไรแล้วอเล็กพูดอะไร
ไม่รู้
ถ้าแม่ทำ รสชาติเนื้อมันจะอีกนิด
หมายถึงว่าเนื้อมันจะเป็นไอ้มีเดียมใช่ไหม ของแม่อะ อันนี้คือมันสุกใช่ไหม
อืม
ใช่หรือเปล่า
ในแม่น้ำตอนผัดเนื้อใช่ไหมมันจะมีน้ำใช่ไหม
เออ เออ
denรสชาติjag får lite mindre jag får
แสดงว่าตัวเองใส่เกลือกับพริกไทยน้อย
Mm, kanske.
มันไม่เกี่ยวทุกอย่างมันลงไปคลุกด้วยกัน
อืม
อืม
อืม อืม
ใช่
อืม
Jag
ขาดอะไรขาดหนึ่งอย่างทุกคน
ขาดหนึ่งอย่าง
เดี๋ยว
ความแซ่บไง
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ยทำแค่นี้ก็พอแล้ว ได้แค่นี้ก็เอาแล้วหย่องเอ้ย
ผมอยากทำ perfect ทุกคน
ผมอยากทำ perfect
10 ดาว
Såsen mun.
10 ดาว
Såsen mun.
อันนี้ได้แค่เลขเก้า
อืม ได้9
ขาดหนึ่งดาว
ขาด1 ดาวอือหือ แมทธิวให้คะแนนอเล็กเท่าไหร่ จะกินกินอยู่นั่นน่ะให้เขากี่คะแนน1 ถึง 10ให้9
Ursäkta?
Vad gav du dig själv?
9? Ja.
อืม ให้9
Mhm.
อืม ก็ขาดความแซ่บอีก1 คะแนน <laughs> ความสวยงามได้เต็ม10
Ja.
เหรอ เอาไปเถอะ
Nej, det är gott, mamma.
มันยังอร่อยกว่าที่แม่ทำไหมอ่ะมันไม่อร่อยเท่าที่แม่ทำใช่ไหม อ่าโอเค
แม่อยู่นี่ผมอยู่นี่
อืม แล้ว ขนาดตัวเองชิมได้นะแม่ชิมไม่ได้แม่ยังทำอร่อยกว่าเนาะ
Och som jag klippte dig.
<laughs> ฮะ ขนาดตัวเองไป
Mama, he start like this, but him and you is like that.
ขนาดตัว เอง
But then he come like this. But he start like this.
อืม เออ ขนาดว่า ขนาดว่าแม่อเล็กได้ชิมแล้วนะตอนทำอ่ะแม่ไม่ได้ชิมนะแม่ยังอร่อยกว่านะ มันเป็นจังสันนี่หลีบ่
อีนี่นะ
หรือพูดเอาใจแม่เฉยๆ
มาพูดดอก
บ่ฮู้ดอก <laughs> โอ้ยคัก
กินได้บ่
ฮะ
กินได้บ่
เปล่าเอา ไม่งั้นจะไม่ได้กิน ถ้าใส่จานมันอาจจะเย็นกว่านี้
ครับ
มาม่าห่อหนึ่งต้มไปได้เยอะมากเลยทุกคน
ครับ เหมือนต้มสามทุกคน
ใส่ปลากระป๋องด้วย
Det här är din.
ใส่ปลากระป๋องด้วย
<laughs> Vad gör du, bro? Varför kollar du under glaset?
Ska du ha?
ใช่ป่ะแม่ ก็แสบอยู่ทุกคน Ja, men det räcker. อ้าวถึงไหนไหม
ไม่ถึงไหนเลยมันร้อนมาก
<laughs> ร้อนทุกคน
กินไม่ได้อ่ะ
หนู
นั่งเขี่ยๆไปเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยกินเขากินอิ่มหมดแล้วทุกคน
กินช็อกโกแลตใช่ไหม กินช็อกโกแลต น้องกินช็อกโกแลต
เพิ่งกินข้าวอิ่มนี่นะ
ถ้าไม่อิ่มกินอีกมันเหลือ
เหลือนั้นไม่มีใครเอาหรอก
สงสารมัน
ไม่มีใครกินหรอก อ่ะมัน ส่องหน้า
สงสารแม่
ซูมคักเลย
แม่กินตรงนี้ ปลาอร่อยบ่แม่ ปลาอร่อยบ่
ปลากระป๋อง
Mamma, husker du i Norge? Brødskive med makrell. Det var så godt.
มันแบบว่าkjempegodt.
Det var jättegott. Med loff. Men det lukter litt ille i ryggsekk.
มันคาวเนาะ
Ja, det lukta fisk i ryggsekken.
แต่มันอร่อยเนาะ
Og så fiskekake.
เขาจะแบบมีปลากระป๋องแบบหมุสน่ะไอ้
Brunost.
บดน่ะปลากระป๋องบดอ่ะ
ครับ มันอร่อยมากทุกคน
แล้วมันก็เป็นหลอดใช่ไหมทุกคน แล้วตอนอเล็กเล็กๆอ่ะ เล็กชอบแบบกินกับขนมปังขาวอ่ะ แล้วก็เอาปลากระป๋องบดอ่ะ ราดแล้วก็ปาดปาดแล้วก็กิน แล้วก็ห่อไปโรงเรียนทุกคน ห่อไปโรงเรียนแล้ว ใส่กระปุกข้าวอ่ะมันคาว มันเหม็นคาวแต่ปลาแต่อเล็กก็ชอบ แล้วอเล็กก็กิน brunost เล็กก็ดู brunost แต่ก็ แต่ต้องทำไงก็เลย
Där ja.
เออแมทธิวจะกินแบบ เป็นชีสอะไรเขาเรียกว่าชีสอะไรชีสน้ำสีน้ำตาลอ่ะ
ครับ
เอออันนั้นอ่ะ
มันจะรสชาติน้ำตาลนิดนึงทุกคน
ใส่ ใช่มันจะออกหวานนิดนึงทุกคน
<gasps> พรีม
เยอะพรีมเดเฮตเด
Kommer du ihåg Prim, bro?
ไอ้ก็ได้เฮตพรีม
Ja, det guldiga.
โย อ๋อพรีมโย
Äsch.
อ๋อ
Det där var bara socker.
อ๋อ มันจะออกเป็นน้ำตาลนิดนึงเหมือนน้ำตาลไหมอ่ะทุกคน
Mhm.
นั่นแหละแมทธิวก็จะใส่แบบขนมปังอ่ะ
Och så kalkun.
ส่วนอเล็กก็ จะชอบแบบเป็น ไก่งวงบดไก่งวงยอ
ครับ
ซึ่งจะซื้อแบบมันเป็นแค่นี้เนาะ แท่งประมาณ
Ja, det var jättegott.
แท่งเล็กๆเนาะ แล้วก็ปาดห่อข้าวปาดใส่ขนมปังแล้วก็ห่อข้าวเพราะว่าที่ประเทศนอร์เวย์เขาจะไม่มีอาหารเที่ยงให้เด็กๆที่โรงเรียนไม่มีอาหารเช้าไม่มีอาหารเที่ยงเหมือนประเทศอื่นๆเนาะ
อืมไม่มี
ประเทศสวีเดนเขามีอาหารเที่ยงให้เด็กนักเรียนไง
แล้วก็ซื้อไม่ได้ในโรงเรียนไม่มี
แต่ประเทศ ใช่ที่โรงเรียนจะไม่มีอาหารให้กินเลยทุกคนก็ซื้อไม่ได้ด้วยเราต้องห่อข้าวไปกินเองเนาะ นั่นแหละก็
ปีนี้ก็ไม่มี
เออ
18 ปีเออ so
เออไม่มี
ไม่มี
ก็คือกฎของเขาเป็นอย่างนั้นกฎระเบียบของประเทศเขาเป็นอย่างนั้นก็คือ
ผมชอบแบบนี้
ไม่มีอาหารเที่ยงให้นักเรียนเราก็ต้องห่อข้าว ก็จะมีอะไรไก่ยอ ปาดใส่ขนมปังแล้วก็ไปแล้วก็ ไอ
Brunost.
ปลากระป๋องบด
นะครับอืม
ปาดใส่ขนมปังแล้วก็ไป <laughs> อะไรอีกที่อะไรกิน
Sjokoladepålegg.
เออช็อกโกแลตโพเล็กก็คือไอช็อกโกแลตก็ปาดไปแล้วก็ห่อไปกิน
อืม
เนาะทุกคนนั่นแหละ
Fiskekake.
Fiskekake
Ikke fiskekake, men det ligger sånn.
ฮะ
Det var sånn สีขาว
แว่นตาสีขาว
Ja.
Fiskekaka?
Som man skjærer. Men det ser ut som kalkun, men det er hvit.
Såg verkligen inte ut som kalkon.
Har du spist det så? Nej, du spiser ikke.
Ok. Jeg spiser den også. Men det var bare litt, mamma.
Ja, fiskekake.
Ja, som en
Ja, det var
De var så här vita och bruna.
vit, mamma, mamma, vit pölse som var stor. Mamma, kolla. Så.
Jeg husker ikke.
Pölse vit.
Ja, jeg bare spiser litt, mamma. Jo,
เออมันไม่ค่อยได้กินนี่นะ
ครับ
เออนั่นแหละหลายๆอย่างทุกคน
อือหือ
นั่นแหละโอเคฝากคลิปไว้ส่ำนี้ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะทุกคนข่อยยังกินมาไปถึงใดเด้อพี่น้องเอ้ยเขาอิ่มหมดแล้วบ๊ายบายเด้อขอบคุณบ๊ายบาย
บ๊ายบาย